เล่นในบ้านก็จริงแต่หลังพิงฝา ถ้าไม่ชนะเกมนี้ก็ไม่รู้จะชนะเกมไหนแล้วอ่ะพี่เบนซ์อาร์ม คือมึงจะเจอกับซิตี้กับเชลซีอ่ะคือเสมอได้ก็คือเก่งอ่ะแต่ก็อย่าชนะนะแต่ถ้าดูภาพรวมตอนเนี้ยมันยากมาก เพราะฉะนั้นเกมกับเบอร์ลี่คงจัดเต็มอ่ะ เซสโก้อาจจะได้ลง2เกมติดอ่ะ แล้วก็ ถ้าโอนาน่าทำได้ดีอาจจะได้ลงต่อเนื่องเพราะว่าถ้าเอาพูดถึงความแฟร์นะพี่เบนซ์อาร์ม ประตูพลาดเปลี่ยนคนไหนพลาดก็เปลี่ยนไป แล้วเข้าใจใช่ไหม คือตามแฟร์อ่ะถ้าวันไหนโอนาน่าพลาดเปลี่ยนเลยถ้าไม่ดีพลาดปุ๊บเปลี่ยนเลยก็สลับกันไปใครพลาดมึงตรงไปนั่ง หรือไม่ เลเมนไม่รู้มาหรือยังนะแต่ผมว่ายังไม่ได้หรอกนะฮะ เกมนี้ฟันธงผมรู้สึกว่า แมนยูต้องชนะแล้วก็ชนะแบบมือจับได้ประตูเดียว เม็ดเดียว แต่ถ้าไม่ชนะก็ตัวใครตัวมันครับผมอยู่ยากแล้วครับผม
มา
ปวดหัวเลยถ้าชนะไม่ได้นี่หนักมากเลยนะอาการหนักจัดเลย2นัดอะ
ก็ไป
ทั้งกิมบี้
ผมว่านี่นะอันนี้ขอเสริมนิดนึงถ้าเบอร์ลี่ผมว่าถ้าเบอร์ลี่ไม่ชนะผมว่าเทนฮากไปเพราะโมเมนตัมมันจะเสียหมดเลย
เอ้ยไม่ใช่เทนฮากพี่
ไปแน่นอนเอ้ยพูดผิดอาโมริมไปแน่นอนถ้าไม่ชนะเบอร์ลี่นะ
อโมริม
แต่ผมว่าจะชนะหืดจับ 1-0 แล้วก็เดี๋ยวกระท่อนกระแท่นเกมกับซิตี้แล้วก็เชลซีเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันมันยาวไปพี่เบนถามแค่2เกมครับประมาณนี้
กิมเมื่อกี้พี่ปอตอบไอ้นี่ไปยังเบอร์ลี่ไปยังตอบว่าใช่ปะ
เบอร์ต่อไปแล้วลูกนึงเฉือนเฉือนหืดจับ
โอ้ เบอร์ลี่นี่ชนะมานัดล่าสุดนะรู้สึกจะชนะซันเดอร์แลนด์ใช่ไหมแมวดำ
ซันเดอร์แลนด์เนี่ยซันเดอร์แลนด์
ต่อไปเจอเบอร์ลี่เล่นที่บ้าน
เนี่ยแหละ
ถ้ายังไม่ชนะอีกเนี่ย เสมอก็ไม่ได้ท่านผู้ชมแต้มเต็มมันกี่แต้มวะ18แต้มป่ะ3 3 3ก็ต้อง18แต้มอ่ะมันต้องเป็น18แต้ม18แต้มเต็ม
ก็ 6เกมอ่ะ
เจอ3ทีมน้องใหม่เนี่ยมาตรฐานมันต้องเป็นแบบนี้เลยนะครับคือยังไง มันต้องชนะให้ได้ทั้งหมดแต่เย่าเยือนอ่ะ ก็ โอ้ตายแล้วกูแอบหวั่นใจได้ไงวะเนี่ย เชี่ย เฮ้ยแต่ผมว่าชนะว่ะผมว่าถึงเวลาแล้วที่แบบจะชนะอาจจะใคร
ขย่มไหม
ไม่ขย่มอ่ะเดี๋ยวแม่งจะมีลูกคอนเทนต์อ่ะไปทำเฟิร์สซะเดี๋ยวแม่งก็มีใครแบบ แม่งมั่วๆซั่วๆแล้วก็ ไฟไหม้บ้านอ่ะโดนอ่ะลูก
น้องโลไงอ้อม
ไม่รู้สึกว่าจะเก็บคลีนชีทได้นะครับ อาจจะเสียจากลูกเตะมุมอีกก็ได้ทำเป็นเล่นไหม
ลืมน้องโลไปแล้วเหรอ
อาจจะโดนแบบเสียจากลูกเตะมุมก็ได้นะครับ ผมว่าสกอร์นะผมว่า 2-1 เหี้ยโคตรเหี้ยเลย 2-1 2-1 อ่ะแล้วช่องแชท
พิมพ์ชี้ไม่ได้
ท่านผู้ชมคิดว่าสกอร์เท่าไหร่คอมเมนต์มาบอกกันได้ คือผมอยากให้มันจบก่อนพักเบรกแบบเฮ้ยอย่างน้อยๆแม่ง2นัดเว้ยอะไรเงี้ยชนะติดกันนะครับอะไรแบบเนี้ยแล้วก็พักใจกันไป
เพราะอะไรป่ะอา ถ้าสมมติว่าแม่งไม่ชนะเบอร์ลี่แล้วพักช่วงฟีฟ่าเดย์นะพวกเราแม่งควรทำคอนเทนต์เนี่ย
โอ้โห
ที่หายเลยนะ
แก้วอ่ะบอก
มันเป็น
แก้วอ่ะเก้าอี้ของอโมริมก็จะร้อนอ่ะแล้วผมไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะผมว่าบอร์ดเขาดูอยู่ตลอดอยู่แล้วอยู่ที่ว่ามันจะเป็นข่าวหรือเปล่าเซอร์จิมใจร้อนจะตายเห็นแบบเนี้ยบอกให้
โอ้ดูอยู่แล้ว
จะกลับมาพร้อมกับโค้ชใหม่ไหม
ยังไงต้องชนะให้ได้อ่ะ ไม่พี่ปอไม่เสียงไม่มันอู้
แต่อู้อี้หน่อยมันติดคอติดคอ
อืม
เอาง่ายๆสำหรับผมนะผมว่า2-1
โอเค
2เกมเลยชนะ
โห
แต่เหนื่อยชิบหาย
เอาว่ะ
อือหือ
สบายแล้วกู 2-1 แล้วใส่เสื้อแมนยูไหม
2-1 สองเกม
ใส่เสื้อแมนยูไหม
แมนยูดิแม่งวันก่อนกูไปบอกเจ๊ดำกูบอก3-0
เออ
เป็นไงล่ะ
<chuckles>